สวัสดีครับนักเรียนเจอกันใน EP นี้นะครับ ซึ่งก็ยังอยู่ในเรื่องของจำนวนเชิงซ้อนอยู่นะครับ ส่วนหัวข้อจะเป็นอะไรเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ ทฤษฎีบทของเดอมัวนะครับ จริงๆครูลองไป จิ้มให้ Google อ่านให้ฟัง มันก็เหมือนจะไม่อ่านว่าเดอมัว เดี๋ยวเราไปลองฟังกันดูนะครับ เดี๋ยวลองดูนะ3 2 1ฟัง
Demovra.
มันคล้ายๆอะไรดีมอบว
Demovra.
อันนี้ออกเสียงช้าลงนะครับ
เดอมอย
เดอมอยไปเลยโอ้โหอันนี้คือภาษาไทยนะแต่ที่
Demovra.
อันนี้คือกดครูกดเป็นภาษาอังกฤษนะครับ อย่างฮาเลยนะเนี่ย อ่ะโอเค มาต่อกันเลยครับ เราไอทฤษฎีของเดอมัวเนี่ยเรียนไปทำไมนะครับ นั่นเองครับใน EP ที่แล้วนะครับ เรามีจำนวนเชิงซ้อนใช่ไหมครับที่อยู่ในรูปของเชิงขั้วนะครับเราเอามา คูณกันนะครับเดี๋ยวครูเอาให้ดูเนี่ยเอามาคูณกัน วิธีทำยังไงครับจำได้ไหมครับเราก็เอาตัว r ใช่ไหมมาคูณกัน แล้วก็เอามุม argument มา บวกกัน แต่ถ้าหารกันไหนล่ะ ก็เอาค่า r มาหารกันแล้วก็ เอาค่ามุมมาลบกัน หรือมีแม้กระทั่งหาพวก z bar ใช่ไหมครับแล้วก็1ส่วน z ส่วนกลับของมันนะครับ ทีนี้ ทฤษฎีของเดอมัวครับเขาทำมาเพื่ออะไรนะครับ ตัวอย่างครับตัวอย่าง สมมติครับสมมติเรามี2 ลบ 3i เนี่ย ยกกำลัง2การคิดมันมีอยู่2วิธีใช่ไหมครับ วิธีแรกก็คือใช้สูตร ดั้งเดิมของสมัยม.ต้นก็คือหน้ากำลัง2ลบ2หน้า หลัง แล้วก็บวกหลังกำลัง2แล้วก็คิดเลขไปใช่ไหมครับ วิธีที่2ครับโจทย์เดิมนี่แหละ ก็ใช้ความถึกและบึกบึน การยกกำลังสองก็แปลว่าการคูณกันทั้งหมด2จำนวนนั่นเองนะครับ แล้วเราก็คูณโยงใช่ไหมครับคูณโยง ทีนี้ แล้วถ้าโจทย์ข้อต่อไปมันเป็นยกกำลัง3อ่ะ อันนี้ครูลบออกเลยนะ ยกกำลัง3ยกกำลัง3เนี่ยมันก็ยังพอมีสูตรนะครับก็เป็น หน้ากำลัง3ลบบวกอะไรก็ว่ากันไป3หน้าหลังกำลัง2หน้า3หน้ากำลัง2หลังจนสุดท้ายหลังกำลัง3อันนี้ครูไม่พูดให้ดู หรือวิธีที่2คือถ้าเอามาคูณกันแบบถึกๆก็คือมันมี3ตัว กำลังคูณกันอยู่แล้วก็คูณกันให้เสร็จก่อน2ตัว คูณกันเสร็จแล้วค่อยเอาไปคูณตัวที่3ทำไมครูต้องเกริ่นแบบนี้ด้วยครับเพราะว่าแล้วถ้าโจทย์มันออกสักกำลัง5กำลัง6กำลัง10กำลัง20จะทำยังไงอันนี้เช่นกำลัง7เนี่ยในตัวอย่าง ปัญหาคือมัน ทำได้จริงๆก็ทำได้นะถ้าเรามีเวลามากพอ1ชั่วโมงอาจจะทำได้สักข้อหนึ่งแบบนี้ คุณเดอมัวเนี่ยน่าจะเป็นชื่อนักของนักคณิตศาสตร์นะครับ เขาบอกว่า ฉันมีสูตรที่จะช่วยคุณให้คุณสามารถ คิดโจทย์แบบยกกำลังเยอะๆเนี่ยได้นะครับ แต่มีข้อแม้ว่าโจทย์ของคุณนะครับถ้าอยู่ในรูปของ จำนวนเชิงซ้อนแบบนี้หรือแบบอื่นก็ตามนะครับ ช่วยเปลี่ยนมาเป็นเชิงขั้วให้ก่อน เดี๋ยวฉันจึงจะพาคุณ ทำ สูตรที่ฉันมีประมาณนี้นะครับ นะ เพราะฉะนั้นก็ตามเขาละครับถ้าเราไม่เปลี่ยนไปเป็นเชิงขั้วเนี่ย เราก็ไม่สามารถใช้สูตรของเดอมัวได้นะครับ สูตรของเขาครูเตรียมไว้แล้ว ก็เดี๋ยวมันต้องเปลี่ยนไปเป็น เชิงขั้วก่อนมันถึงจะอธิบายสูตรได้นะครับ ก็เริ่มเลยครับโจทย์ข้อที่1ครับ ตัวอย่างที่อยู่ในหน้า19นะครับ ถ้าใครไม่มีโจทย์ก็จดโจทย์เองได้นะครับในกระดาษเปล่า จงเขียนรูท3บวก i นะครับอยู่ทั้งหมดยกกำลัง7ด้วยนะให้อยู่ในรูป a บวก bi ก็ พูดง่ายๆว่าให้ยกกำลัง7ให้ฉันหน่อย มา แถมคำตอบให้อยู่ในรูป a บวก bi ด้วยก็คือตอบรูปแบบเดิม แต่เราจะแอบแบบจริงๆก็ไม่ได้เรียกว่าลักไก่นะแอบใช้สูตรเดอมัวมาช่วยคิดนะครับ เพราะถ้าเราจะไปคูณกัน7ตัวนี่ลำบากแน่ๆนักเรียนนึกภาพแบบนี้ฮะ รูท3บวก i มีแบบนี้อยู่7ตัวฮะคูณกัน ยาวเป็นกิโลครับ ครูทำให้ดู ว่ามันยาวจริง เนี่ย ครบอย่าง1 2 3 4 5 6 7ไม่อยากนึกเลยถ้าโจทย์มันสั่งสัก อันนี้กำลัง5นี่กำลังพอดีนะไม่มากไม่น้อย นี่กำลัง20ตายพอดีสิครับใช่ไหม โอเคมา ให้เห็นภาพแล้วนะว่าทำไมต้องเรียนของเดอมัวนะครับ เพราะว่ามันช่วยได้จริงๆนะฮะ มา ลบออกนะคงไม่มีใครเลือกทำวิธีนี้หรอกมันถึกเกิน ขั้นที่1ครับเดอมัวจะให้เราใช้สูตรของเขาได้ก็ต่อเมื่อนะฮะ เราต้องเปลี่ยนไปเป็นเชิงขั้วก่อนนะครับเชิงขั้ว ก็ใครที่ไม่ได้จาก EP ก่อนหน้านั้นก็เดี๋ยวครูทวนให้ในตัวเลยนะครับ ขั้นตอนที่1นะครับเราจะหาค่า r นะครับ r มาจากเรียวกำลัง2ครับรูท3กำลัง2บวก im กำลัง2ครับ เป็น1กำลัง2ครับ ก็รูท3กำลัง2เป็น3บวก1ก็เป็นรูท4รูท4ถอดได้2ครับ ค่า r เป็น2เก็บไว้ครับเดี๋ยวได้ใช้แน่นอน ขั้นตอนที่2ครับวิเคราะห์ว่าเจ้า z บวก i เนี่ยอยู่ในจุลภาคที่เท่าไหร่นะครับ รูท3มัน 1.7 กว่า 1.7 กว่ากับ1ก็อยู่ประมาณนี้ครับ อันนี้อยู่จตุภาคที่1ใช่ไหมครับ ถ้าอยู่จตุภาคที่1ครับ เรา จะไปหามุม argument กันต่อเลยครับแต่ก่อนอื่นเราต้องเปิดไป สิ่งสำคัญก่อน นี่จตุภาคที่1ครับ แสดงว่าเราอยู่นี่ มุม argument ของโจทย์ที่เรากำลังทำอยู่ตอนนี้แสดงว่าเป็นได้แค่ พายส่วน3พายส่วน4ไม่ก็พายส่วน6นะครับเป็นเกินนี้ไม่ได้ นักเรียนอยากเอา5พายอะไรมาตอบเนี่ย3พายส่วน4มาตอบก็ไม่ได้นะครับ มา กลับมาที่เดิมของเรา ผู้เข้าชิงก็คือพายส่วน3พายส่วน4พายส่วน6นะครับ จากนั้นครับแทน ทีต้าเท่ากับ im ส่วนเรียวเนี่ยมันจะเป็นตัวที่จะทำให้เราเลือกได้ว่า3ตัวนี้ใครคือคนที่ใช่นะครับ im ก็เป็น1เรียวก็เป็นรูท3แบบนี้ จากนั้นเราก็เอา3ตัวนี้มาแทน แทนทีละตัวนะครับว่าตัวไหนมันได้นะครับ เพราะนั้นเดี๋ยวครูแทนให้นะครับตัวที่ได้นะครับ มันก็คือแทนพายส่วน6ครับ เพราะแทนพายส่วน6มีค่าเท่ากับ1ส่วนรูท3นะครับถ้าแทนพายส่วน4มันจะเป็น1เฉยๆนะครับ โอเคเพราะฉะนั้น argument ที่เราตามหาก็คือ พายส่วน6นะครับ ขั้นตอนที่4ครับสรุปหน่อยว่าเราเจออะไรมาบ้างค่า r เราได้2นู่นอยู่ข้างบนค่า r ส่วนค่า theta นะครับ argument เราได้พายส่วน6นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็แทนลงในสูตรเลยครับสูตรตัวเนี้ย2แทนนี่ พายส่วน6แทน2ที่นะครับ เพราะฉะนั้นก็จะเป็น2วงเล็บ cos พายส่วน6บวก i sin พายส่วน6นะครับ บรรทัดที่2จำได้ไหมคือแบบย่อนะครับก็จะเป็น2 cos ย่อเป็น c i i ก็ย่อเป็น im นะครับเครื่องหมายบวกไม่ต้องเขียนนะครับ s ก็ย่อมาจาก sin นะครับ ส่วน argument เขียนครั้งเดียวก็ได้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวครูขอแถมหน่อยนะครับ ไอ้คำตอบอันนี้ต้องจำไว้เลยนะ คำตอบที่เราหาได้เนี่ย2ในวงเล็บ cos พายส่วน6บวก i sin พายส่วน6เนี่ย ถือว่าเป็น รูปเชิง ขั้ว1เท่านั้นนะครับ นั่นหมายความว่าโจทย์ข้อนี้ มันมีเชิงขั้วเพียบเลยแต่ส่วนใหญ่เขาก็ใช้อันนี้แหละ แล้ว รูปเชิงขั้วอื่นๆมันมีอีกเหรอมันมีครับ ถ้านักเรียนอยากรู้รูปเชิงขั้วอันอื่นๆนะครับว่านอกเหนือจากนี้มีอะไรเนี่ย เดี๋ยวครูเขียนให้ดูนะครับแต่เขาก็ไม่ค่อย ตอบเวอร์ชันนี้นะครับให้บวกด้วยนะฮะ 2k พาย เข้าไปที่มุม argument นะครับ 2k พายเข้าไป เมื่อตัว k นะครับเป็นสมาชิกของจำนวนเต็มนะครับ ถ้าเราบวกด้วยไอ้ 2k พายเข้าไปเนี่ย ชื่อของคำตอบของเรานะครับเขาเรียกว่า รูปเชิงขั้ว ทั่วไปนะครับทั่วไป โอเคนะ แต่เอาเป็นว่าครูขอใช้เชิงขั้วแบบ เวอร์ชั่นธรรมดานะครับไม่เอาแบบทั่วไปแล้วกัน อันนี้ให้จดกันนี่สำคัญนะต้องจดนะเผื่อแบบ ไปอ่านเจอในตำราข้างนอกอ้าวทำไมครูไม่พูดครูพูดอยู่แต่ครูเก็บจะมาพูดไว้ตรงนี้นะครับ มา ครูลบออกนะครับ ระหว่างลบถ้ายังจดไม่ทันก็กด stop ได้นะครับ ได้ยินเสียงเคาะใช่ไหมครับครูใช้ปากกาจิ้มลบนะ มา เรียบร้อย โอเคครับบางคนดีใจถือมาส่งครูประเด็นคือไม่ใช่นะครับยังไม่เสร็จนะครับ ที่เราทำเสร็จไปเนี่ยมันเป็นเพียงแค่การเปลี่ยนโจทย์ข้อนี้ ให้อยู่ในรูปของเชิงขั้วแค่นั้น คำถามจริงๆคือไอ้รูท3บวก i เนี่ยยกกำลัง7เนี่ยเป็นเท่าไหร่นะครับ นะ ก็เดี๋ยวครูเขียนอีกตรงนี้นะ z เท่ากับ2 cos พายส่วน6บวก i sin พายส่วน6ใช่ไหมครับนี่คือ z เนี่ยคือ z ประมาณว่าเนี่ย ที่เราหาได้เนี่ยคือตัวตรงเนี้ยเนี่ยคือ z เนี่ยตัวนี้เลย แต่ที่เราได้คือ z ธรรมดาธรรมดาแต่เขาให้หา z ยกกำลัง7ครับ เพราะฉะนั้นเดอมัว เองออกมาได้แล้ว นะ z กำลัง7ใช่ไหมจะคิดยังไงนะครับ แต่ก่อนอื่นก่อนที่จะได้ z กำลัง7เนี่ยคือต้องมี z เวอร์ชันนี้ก่อนนะครับเวอร์ชันเชิงขั้วกันนะครับไม่งั้นเดี๋ยวหาไม่ได้ นะเดอมัวออกลงนะครับ อยากได้7ใช่ไหมเติม7เลยครับตรงนี้2ก็เติม7ด้วยครับถ้าโจทย์ยกกำลัง5ก็เติม5ครับ วงเล็บครับ ส่วนมุมครับมุมอย่าไปเติมยกกำลัง7นะครับมุมให้เติมคูณ7ครับ มุมนี่เป็นคูณนะครับ บวก i sin พายส่วน6แล้วก็คูณ7ถ้าตัดได้ก็ตัดนะครับถ้าคูณตัดไม่ได้ก็คูณธรรมดานี่แหละครับ2กำลัง7ก็คือ2คูณกันทั้งหมด7ตัว ก็2คูณ2คูณ2คูณ2ไปเรื่อยๆนะครับ ก็เป็น128นะครับ ก็จะเป็นคอสเนื่องจากมันตัดอะไรไม่ได้เลยก็ คิดไปเลยอ่ะตัวนี้ จากนั้นจริงๆถ้านักเรียนตอบนะฮะมันก็ตอบได้นะนี่ก็คือคำตอบเหมือนกัน แต่เขา บอกว่า อยากได้คำตอบในเวอร์ชั่นเดิมก็คือเวอร์ชั่นแบบบ้านๆมีเช่น3 ลบ 2i แบบนี้เพราะฉะนั้นเราจะต้องแปลงค่า cos นะครับ cos 7พายส่วน6นะครับให้กลับมาเป็นเลขเดิมนะครับแล้วก็ i 7พายส่วน6นะครับให้เป็นเลขธรรมดาธรรมดานะครับ ตัว i นี่ครูไปวางไว้ข้างหลังรอแล้วนะ โอเคจำไว้นะครับ cos 7พายส่วน6กับ sin 7พายส่วน6เดี๋ยวเราจะไปยืมวงกลมมินเนี่ยนมาใช้นะครับ ซึ่งมันง่ายกว่ากันเยอะเลยนะฮะ ถ้าเราจำวงกลมวงนี้ได้ เจอไหมเอ่ยอยู่ตรงนี้ไงฮะนี่ 7พายส่วน6ครับ ด้านหน้าคือค่าของ cos นะครับด้านหลังคือค่าของ sin โอเคแล้วก็ไปเติมครับ เนี่ยตรงนี้ แต่ถ้านักเรียนจำไม่ได้นะครับมันจะมี ตอนหรือคลิปที่ครูทำไว้สอนเกี่ยวกับการหาค่า sin cos tan เยอะเลยนะครับนักเรียนสามารถกดดูได้นะครับ ใน playlist ที่เป็นเรื่องฟังก์ชันตรีโกณมิตินะครับ เติมเลยนะครับ ไม่เติมเลยดีกว่าเติมพอดีครับ โอเคจากนั้นคูณ128เข้ามานะครับ ทั้ง2ตัวนะฮะ128เจอเข้าไปนะครับก็จะเป็นตัวนี้เลย บวกเจอลบได้ลบเลยแล้วกัน128เจอ1ก็ได้128จากนั้น128ตัดครับตัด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 กับ2นะครับเป็น64รูท3ลบ 64i ก็เรียบร้อยครับนี่คือค่าของ z กำลัง7หรือโจทย์จริงๆก็คือรูท3บวก i ทั้งหมดยกกำลัง7นะครับ จะมีค่าเป็นเท่านี้นะครับ โดยที่เราไม่ต้องไปนั่งเสียเวลายกกำลัง7กันจริงๆ7 8 9รอบประมาณนี้นะครับ ก็จดตามนะครับ ข้อที่2มันเหมือนเดิม ยกกำลัง5แค่นั้นเอง ทำเองแล้วกันเนาะ อันนี้ก็ยกกำลัง5แถมโจทย์คุ้นๆกับข้อที่1ด้วย นี่ครูสนใจยกกำลัง20น่าสนุกมาก ลองดู วิธีทำ ขั้นแรกก็คือการเปลี่ยนให้มันเป็น จำนวนเชิงซ้อนที่อยู่ในรูปเชิงขั้วนะครับก็ขั้นที่1หาค่า r ครับครูอาจจะไม่ได้เขียนขั้นตอนละเอียด เหมือนตัวพวกนี้นะฮะนักเรียนก็สามารถดูขั้นตอนได้จากข้างบนได้นะครับ ข้อพวกนี้ก็ฝากเป็นการบ้านเลยแล้วกันนะ มันน่าจะยากตอนที่ทำกลับคืนให้มันเป็น เลขธรรมดานะฮะ มารูทเรียวกำลังสองรูทสองกำลังสองบวก รูท สองกำลังสองนะครับเพราะอิมกับเรียวดันเป็นเลขเดียวกันนะครับ มาทีนี้ครูขอแก้โจทย์ตรงนี้ ให้มันเป็นเครื่องหมายลบหน่อยนะฮะ นักเรียนแก้ตามเลยนะครับ เป็นลบเด้อ ใครไม่เป็นลบนะหาเรื่องหักได้ นี่ จริงๆก็ไม่ได้ส่งผลกระทบต่อ r หรอกครับเพราะเวลายกกำลังสอง ลิ้นครูพันกันลิ้นหนัก เวลายกกำลังสองเนี่ย มันก็หายไปอยู่ดีครับเครื่องหมายลบ ก็เป็น2บวก2นะครับก็เป็น4นะครับก็เท่ากับ2โอเคค่า r สวยงาม ปิ๊งปิ๊ง ขั้นตอนที่2คือมันอยู่จตุภาคไหนนะครับ อันนี้คือแกนเรียวนะครับแกนเรียวจำได้ไหมแกนเรียวกับแกนอิมอยู่ตรงไหนนะครับไปทวนได้นะครับมันอยู่ตรงนี้ฮะอยู่ตรงนี้ จตุภาคที่4ครับนี่ แกนเรียวเป็นบวกแกนอิมเป็นลบ เพราะฉะนั้นอยู่ อันนี้ครูย่อนะจุลภาคที่4แสดงว่า argument ที่เข้ารอบเนี่ยมีเลขอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูวงกลมมินเนี่ยนกันครับ ครูกดแล้วไม่ยอมไปมา จตุภาคที่4อยู่นี่ ลบตัวอื่นออกเดี๋ยวงง นี่จุลภาคที่4นานๆทีจะมา มุมนะครับ argument ก็จะเป็น5พายส่วน3 7พายส่วน4 11พายส่วน6นะครับ จำไว้นะเดี๋ยวเราจะไปคัดเลือกกัน มา มี argument ก็คือ5พายส่วน3 7พายส่วน4 11พายส่วน6นะครับสูตรในการเลือกก็คือ แทนทีต้าเท่ากับ im ส่วนเรียว มาจากด้านบนนะครับใครจะไม่ได้ก็ขึ้นไปดูขั้นตอนที่ครูเตรียมไว้ให้นะครับ im ก็เป็นลบรูท2ย้ำอีกทีครูแก้โจทย์นะครับเดี๋ยวจะงงว่าทำไมครูเขียนไม่เหมือนในชีทที่พวกเรามี ส่วนเรียวก็รูท2ก็ตัดนะครับได้ลบ1โอเค แล้วแทนอะไรในบรรดา3ตัวนี้มีค่าเป็นลบ1ใช่ไหมครับ แทนอันแรกสีชมพู หรือสีน้ำเงิน หรือสีเขียว เฉลยนะครับ แทนที่เอามาเติมแล้วเป็นลบ1ทีต้าตัวที่เราเลือกคือ7พายส่วน4ครับ ใครที่ไม่สามารถหาค่าของมันได้กลับไปดูเลยนะคลิปเรื่องพวกตรีโกณนะครับไม่งั้นเดี๋ยวเราจะ งงยาวเลยนะฮะ มา ขั้นตอนต่อไปก็แค่เอาไปเติมในสูตรนะครับจะเป็น z เท่ากับ r ใช่ไหม r เป็น2ในวงเล็บ cos 7พายส่วน4บวกกับ i sin 7พายส่วน4นะครับ ข้อนี้ยกกำลัง20กันเลยทีเดียวนะครับ ก็เอา20มาใส่บนหัวเลยครับ นี่20เข้าไปโอ้โห2กำลัง20เป็นเท่าไหร่วะเนี่ย20คูณนะแต่ถ้าเป็นมุมนี่คูณนะครับไม่ได้ยกกำลังนะครับ2กำลัง20น่าจะเป็นล้านเลยวะเนี่ย ครูจิ้มให้ได้ไหมเนี่ย มาตัวช่วย เดี๋ยวคลิปมันจะยาว2กำลัง20มีค่าเป็นจริงๆมันติดไว้ก็ได้นะแต่ครูอยากพาทำเฉย1,48,576ถ้าครูจิ้มผิดบอกครูนะ คอสนะครับคอสโอ้มันตัดได้นี่หว่า4ตัด20ได้นะเป็น5 5 7 35คอส35พาย บวก i ไซน์ก็ต้อง35เหมือนเดิมอยู่แล้วเพราะมันเท่ากัน ทีนี้ ไอ้1,45,000เราต้องคูณเข้าไปข้างในนะครับก่อนที่จะคูณเราต้องไปตามล่าหาค่าคอส35พายกันนะครับ ค่าคอส35พายนะครับ มา มันอยู่ที่ไหนเดี๋ยวเรากลับไปที่วงกลมมินเนี่ยนกันครับ นั่นเนี่ยครับมันเป็น35พายธรรมดาใช่ไหมครับมันเป็นขี้พายฮะเนี่ยมันเป็นขี้พาย แสดงว่ามันอยู่ที่นี่ครับขี้พาย35นะเมื่อกี้มัน35เนาะ มันไม่มีเศษส่วนเลยนะ ถ้าเศษส่วนเราถึงจะเอามาจากจุดอื่นนะครับมา35พายด้านหน้าคือค่าของคอสด้านหลังคือค่าของไซน์นะครับ คอสเป็นลบ1ไซน์เป็น0นะครับ กลับไปที่เดิมของเราไปเติม ค่าคอสเป็นลบ1บวก i ไซน์ค่าไซน์เป็น0 0 i นะครับตรงนี้ก็สามารถตัดทิ้งได้เลยนะครับ มาจากนั้นแสดงว่าในวงเล็บก็เหลือแค่ลบ1ลบ1ไปคูณกับ1ล้านกว่าก็ได้ลบ1,48,576ครับ นี่คือคำตอบของข้อนี้ครับ อ่ะให้จดครับจดเฉลยลงไป กด stop ได้ครับ ครูขยายใหญ่ให้1 2 3 4กด stop ตรงนี้1 2 3 4กด stop โอ้ไม่น่าเชื่อข้อนี้ยกกำลัง20ออกมาประมาณ-1 ล้านกว่าๆนะครับ ครูยกคำตอบขึ้นมาวางไว้เฉยๆนะ ข้อต่อไป ข้อนี้ก็ยกกำลัง20อีกแล้ว นั่นเองครับถ้าเจอการหารนะครับ จริงๆมันก็ทำได้หลายแบบ ต่างคนต่างยกกำลัง20ก็ได้นะครับข้อ3เนี่ย หรือหารกันเสร็จค่อยยกกำลัง20ก็ได้นะครับ ครูเอาวิธีไหนดี ครูลองเอาวิธี หารกันก่อนแล้วกันครูก็ยังไม่ได้คิดมาเนี่ยคิดสดๆเหมือนกัน มาเดี๋ยวเราไปหารกันก่อนครับ วิธีหารจำได้ไหมครับ ก็คูณด้วย คูณตัวที่มันเป็นสังยุคนะครับก็คูณจริงเลยครับนี่จึ๊บจึ๊บ จึ๊บจึ๊บจึ๊บแบบเนี้ย มาด้านบนก็จะเป็น อันนี้คือที่ครูเขียนเนี่ยครูเอามาจากสูตรหน้ากำลังสองนะครับ ลบ2หน้าหลังนะครับบวกหลังกำลังสอง พอดีครูไม่ได้ใช้สูตรโยงเพราะว่ามันเป็นเหมือนตัวเดียวกันคูณกันก็คือการยกกำลังสองนั่นเองนะครับ ส่วนด้านล่างครูก็โยงเนี่ยฮะได้เป็น3นะฮะ บวก1ก็เป็น4นะครับ ก็จะเป็น เอาเรียวไปบวกกับเรียวนะเป็น2ลบ2รูท 3i อันนี้เป็น4ก็ใช้แม่2มาหารก่อนนะครับ จึ๊บจึ๊บจึ๊บเหลือ1ลบรูท 3i ส่วน2แล้วก็เหนืออื่นใดคือทั้งหมดมันบังคับด้วยยกกำลัง20นะครับแต่เราชิงหารก่อนนะครับให้มันง่ายลง นะ ก็ทั้งหมดยกกำลัง20จากนั้นก็แยกคิดบนแรกล่างเลยครับ ไอ้ตัวเนี้ยก็ยกกำลัง20ส่วนเจ้า2ยกกำลัง20เหมือนกัน ซึ่ง เจ้า2ยกกำลัง20เราเพิ่งกดมาดีว่า 1,485,700 ใช่ไหม96เกินแล้วบ่เกิน เลขอะไรเกินมาครูก็ลืม48576ได้9เกิน นี่คือ2กำลัง20นะครับล้านกว่า ถ้าครูจิ้มผิดบอกได้นะครับ ส่วนเจ้านี่ครับเจ้านี่ ให้เราไปใช้เดอมัวนะครับ เดอมัวยกกำลังเสร็จก็ค่อยเอามาเติมลงตรงนี้นะครับ โอเคนะ อันนี้คือครู guideline ให้แล้วกันว่า ถ้ามันมีการหารด้วยเนี่ยทำยังไงได้บ้างนะครับ นี่ก็แค่เป็นหนึ่งในวิธีที่มันทำได้นะครับ อันนี้คือครูเฉลยไม่หมดนะ เฉลยครึ่งหนึ่งในสีชมพูนี่คือไปเดอมัวกันเอง แล้วก็เอามาเติมนะครับ ข้อต่อไปครูจะ guideline เอาไว้นะฮะ ข้อนี้ทำยังไงจริงๆมันก็ทำได้หลายวิธีนะ ถ้าข้อนี้เอาแบบบ้านๆเลยนะถึงได้บึกบึนก็หารเสร็จก็ต่างคนต่างยกกำลัง5ทั้งบนและล่าง อันนี้เหมือนกันหารเสร็จก็ต่างคนต่างยกกำลัง5แล้วก็ ยกกำลังทั้งบน และล่างประมาณนี้นะครับ ทีนี้ข้อต่อไปอ๋อหมดแล้วก็จะเป็นเรื่องใหม่นะครับ ก็จะมีการบ้านนิดๆหน่อยๆนะเพราะว่าครูก็เฉลยเยอะแล้วนะครับแถมบางข้อก็เฉลยให้ครึ่งหนึ่งนะครับ ข้อ4เนาะอันนี้การบ้าน ครึ่งหนึ่ง 50% จริงๆก็เกือบไม่ถึง 50% แล้วมั้ง โอเคนะครับข้อไหนที่ครูไม่เฉลยก็จดเป็นการบ้านแล้วกันนะครับ สำหรับทฤษฎีของคุณเดอมัวก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับถ้านักเรียนมีข้อสงสัยก็อย่าลืม ช่อง YouTube ครูกด Subscribe ให้ครูด้วยเด้อ หรือไม่ก็เพจครูนะครับถามได้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ใน EP ถัดไปครับสวัสดีครับ